แล้วเขาต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ GAMEMODE อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม ROV แล้วนะครับ ใหม่อีกแล้วสินะครับผมก็ครั้งแรกนะครับที่ผมเล่น ROV ลงช่องก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรแล้วนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่ามีเสียงรบกวนหรือว่าพูดผิดพลาดอะไรประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ เราไปดูกันเลยนะครับ วันนี้ที่ผมจะมาเล่นนะครับ ก็คือตัว Lash นั่นเองนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากครับ แต่ว่าเราจะมา เล่น Lash กันนะ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวอะไรแล้วนะ ตัวผมก็ไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้นนะสกง skin อะไรก็ไม่ค่อยมีนะครับผม ก็ ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมมีเงินซื้อ skin อะไรก็ต้อง ช่วยแชร์กันหน่อยนะแชร์แล้วก็ให้มีผู้ติดตามเยอะๆนะผมจะได้มีเงินซื้อโทรศัพท์ซื้อแบบซื้อ skin มารีวิวให้ทุกคนดูนะครับผม มาเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะ วันนี้เราจะมา solo rank โอเคครับมา ก็เริ่มกันเลยนะครับผม ก็ผมก็ไม่ใช่ main ไม่ใช่ main แรดหรือว่า main mage เท่าไหร่นะครับก็ถ้าเกิดเล่นอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคเราดูก่อนนะครับว่าเราน่าจะเจอกับ ฮิกซี่โอเค ตัวเราเป็นตัวที่เขาเรียกว่า จะคลิปช้านะครับก็ต้องใจเย็นๆครับตอนช่วงเกมแบบช่วงต้นเกมนะครับผม ก็อันนี้คือเซต item ที่ผมใช้นะครับก็ตามนี้นะครับก็เป็นเซตที่ผมได้มาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวกัน กิซี่ห้าวมาก ก็ เคลียร์ creep กลางไปก่อนนะครับตอนนี้อุ้ยมาทอดมา โอ้ยชู แรงจังวะ แรงใช่ไหม สายนี้สู้ได้ไหมเนี่ย เอ้าแล้วทำไมทอนฟาร์ม งัดหน้าเขาหนึ่งที ตัวนี้ก็ได้ ไปละมันอยู่แล้วเว้ยเฮ้ย สวย กับฟิกเกอร์ เฮ้ยเดี๋ยวเทลไม่ใช่ฝั่งเรานี่หว่านึกว่าเทลฝั่งเรา เห็นยืนมาข้างหลัง ฝั่งเรามีเทลไหมเนี่ย ไม่มีโอ้ว่าละ ขอกลับบ้านแป๊บ ตัวข้างล่าง ฝั่งเรามีตัวไม่มี carry เอาไม่มีหยอด ไปไหนแล้ววะ ไม่โดนไม่เป็นไรเราไปช่วยเลนล่างแป๊บ ชิบหายละ สวย อีกตัวหนึ่งอะ ไปไหมนะน่าจะไปละ เฮ้ย เฮ้ยเกือบ มาทอด แซนิช มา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  เฮ้ยเฮ้ย สวย แถวห้าโอ้ย ซันนี่ถอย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 เฮ้ยถอย โอ้ย ดูซันนี่ ซันนี่เกือบตายเอ้ย เทลครึ่งหลอดตอนนี้เราเกือบตาย อะไรกับคิกซี่ข้างล่างโดนกดยับเลยนะครับฝั่งมัน ฝั่งเขานะครับ ของชิ้นแรกยังไม่ได้ดูฟาร์มแป๊บ ใครฟาร์มวะอ๋อ ชอนไม่รู้นะเรียกว่าอะไรแต่ผมเรียกว่าชอน มาทอนลิ้นล่างเดี๋ยวเราไป เฮ้ย เราไปช่วยพวกนั้น เกือบตายหมดอเลนสิงอเลนสิงอเลนสิง สวย ไป ซานิ เดี๋ยวดูก่อน ซานิไม่ได้ฟาร์มโอ้เจริญ อันนี้เราก็อยู่ rank แพลตินัมนะครับผมก็น่าจะรู้กันแล้วมั้ง ผมไม่ค่อยได้จริงจังเรื่อง rank อะไรมากเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ถ้าเกิดชนะก็ดี เรียบร้อยครับเลนล่างอลิสยังไงยังไง เดี๋ยวไปช่วยอลิสแป๊บเอ้ยอลิสถอยก่อนไหม โอ้โหโอ้โหแรง ซันนี่ เอาให้ได้อเลนอเลน สู้อเลนเออสวยกลับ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 ถอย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 กัน โชว์โง่เอ้ยแบบตายไปสองที ไม่น่าเลย เลนล่างคิกซี่ครับ คิกซี่เจอกับอลิส ได้กำลังไปจีเย็นคิกใจเย็นอลิส คิกซี่จะรู้ตัวป่ะว่าเราจะกำลังจะมาอุ๊ยอะไรชิบหายแล้ว มันอยู่ด้วย ตอนนี้ประมาณ6 นาทีเรายังไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าโดนอันติเราเต็มๆก็แรงอยู่นะครับแต่ ตอนนี้ อุ๊ยมันฟิกเกอร์หลบทัน ไม่เป็นไร อุ๊ยมันหลบได้อีกแล้วดูกูไถ่ไม่โดนวะโอ้ กลับก่อนจะตายเอา รอมา ไม่กลับละ เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่ฝั่งเราลืมไปว่าฝั่งเราเป็นยอนนะครับ <laughs> เกือบตาย ไปหมดละ อยู่ข้างบนเทลหนึ่งตัวกลางมอทอส ล่างอารินโอเค ฝั่งเขาก็ เงินน้อยกว่าฟาร์มเราเยอะเลยนะต้อง1,500มาประมาณ1,500ถือว่าเยอะมากเลยครับ เทลนั้นน่าจะตายละ ถ้าเกิด ผมอาจจะดูเดินเดินมั่วๆหน่อยนะ ผมเล่นก็ เฮ้ยเอื้อ เพื่อนไม่เข้าเลยไว้ มันแหลกแหลกแหลกเกิดอาการแหลกเล็กน้อยถึงปานกลาง ล่างครับล่างจะแตกแล้ว ตอนนี้เราก็นำเขาอยู่นะครับ เนี่ย นำเขาอยู่ก็เยอะอยู่ แต่ถ้าเกิดเราไปแจกป่าเขาบ่อยๆเนี่ยเรายังไงเขาก็นำเราได้นะ นี้ตาย3อะฆ่า2 โอ้เลนล่างครับเลนล่าง ล่างเพียบล่างเพียบ ไม่มีตัวเข้าอ่ะ เทลอยู่ในป่า มาถอนมา ชิบหายแล้วอุ้ยซันนิช โดน เจ็บอยู่ สวย เดี๋ยวเราเก็บคลิปก่อนดีกว่า ไปละ คุณเรากี่วิวะเนี่ย20 วิ ก็เหมือนนั้นทำไมมันไม่นานวะ เพื่อนดันกลางดันกลาง สวย อุ้ยเกือบตาย ไปทำแบบฟ้าได้แบบแดงมันเลย สายนี้มาแจก เล่นล่างกิกซี่ สันนี่ซี่น่าจะไหวอยู่หรอก หมายถึงกิกซี่นะไหวเราไปช่วยก่อน ไปแล้ว สวยแวน ไอ้แวนอะไรยอน ไปละ กลับบ้านเลยกันตอนเนี้ยเราต้องกลับละ เราจะหมด เหมือนมากลางกันเยอะนะแล้วมันหายไปไหนกันหมดวะ report ย้อนด้วย ทำไม ทำไมวะ ย้อนหลุดเหรอหรือว่าอะไรไง นี่ตัวอะไรลิงเหรอหรือตัวอะไร ผมชอบพูดแต่ตัวที่มันไม่มีอยู่ในเกม ก็ปล่อย ก็ได้อยู่นะ ตาย ได้คิวหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่ว่าจบก่อนดีกว่า เฮ้ย มอทอจะดัน แข่งกันดันครับ ใครดันได้เร็วกว่า เขาบอกเลยนะ เอ้ย เกือบแล้ว มอทอไม่กลับมากันบ้าน โชคดีไป Victory ครับ Easy นะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแรชของผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ ก็เพราะว่าผมก็ยังฝึกเล่นอยู่นะครับแรชยังมีฉากที่แบบว่า ulti ไม่โดนบ้าง หรือว่า ulti ว่าวบ้างอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็น main mage หรือเป็น main แรชอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ GOLF GAMEMODE เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ GOLF GAMEMODE นะครับผม MVP ครับดู ถอนได้ MVP ไม่เป็นไร เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again ครับ บ๊ายบาย